ภาคมที่ผ่านมาลดลงไปร้อยละ 1.3 สู่ระดับ 85,500 ล้านดอลลาร์ ในส่วนของตัวเลขการนำเข้าเพิ่มขึ้นร้อยละ 0.6 สู่ระดับ 340,000 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่การส่งออกเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.2 สู่ระดับ 250,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งหากไปพิจารณาตั้งแต่ต้นปี 2565 จะพบว่าสหรัฐยังคงขาดดุลการค้ามากที่สุดต่อประเทศคู่ค้า 5 ชาติ ได้แก่จีน เม็กซิโก เวียดนาม แคนาดา และญี่ปุ่น ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดสาขาแอตแลนตาเปิดเผยแบบจำลองคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐล่าสุด ที่แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐ จะหดตัวเพียงร้อยละ 1.9 ในไตรมาสที่ 2 จากเดิมที่บ่งชี้ว่ามีแนวโน้มหดตัวถึงร้อยละ 2.1 แต่ก็ยังบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐหดตัวในไตรมาส 2 รุนแรงกว่าไตรมาสที่ 1 ค่ะ ซึ่งหดตัวร้อยละ 1.6 แสดงได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐได้เข้าสู่ภาวะถดถอยแล้ว เนื่องจากเศรษฐกิจหดตัว 2 ไตรมาสติดต่อกัน